ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนอนิเมะภาคต่อถึงมารวมลงซีซั่นนี้กันเยอะมาก ผมจัดระดับตามความอวยนะฮะ เรื่องแรกดาบพิฆาตอสูรซีซั่น4นี่อยากดูฉากต่อสู้ล้วนๆมาที่พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทซีซั่นที่3นี่จะทวีความเดือดขึ้นไปมากขนาดไหนกันนะ ถัดมาที่ Blue Archive อนิเมะที่สร้างจากเกมมีมังงะขายด้วยนะ2เล่มผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย ถัดมากันที่เรื่องคนลึกไขปริศนาลับซีซั่นที่4เนี่ยห่างหายจากซีซั่น3ไปถึง 10 ปีเลยทีเดียวเวลาสาววายคืนชีพไปแล้วสินะ ถัดมากันที่เรื่องใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมารซีซั่น2 part ที่2หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นซีซั่น3แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะอีกเรื่องหนึ่งไคจูหมายเลข8เรื่องนี้ที่มาอยู่ใน list หลังๆผมเลยเนี่ยเพราะผมไม่ค่อยชอบภาพอนิเมะเท่าไหร่เลยไม่ค่อยอยากคาดหวังอะเนาะถัดมาที่พิชิตลับพิทักษ์โลก Death Life ซีซั่น5ครับนี้เนี่ยผมดูแค่ซีซั่น1ก็เลยห่างหายไปนานมากถัดมากันที่ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนี่จริงๆลงจัมป์มานานมากแล้วนะฮะถึงค่อยได้เป็นอนิเมะเฉพาะกระแสไม่ดีเท่าไหร่แต่นี้ผมไม่ค่อยได้ตามแล้วแต่ดูโปสเตอร์แล้วมันน่าสนใจดีจะเป็นเรื่องชีวิตชิลๆในต่างโลกกับอดีตแคนดิเดตของผู้กล้าที่หลังจากเลเวล2ก็โคตรเก่งว่าเรื่องจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไงดีดูเพราะสาวผมเงินล้วนๆเลยฮะหรือว่าเรื่องคุณชายวิปริตกับ maid สาวรอบจัดเรื่องนี้ผมค่อนข้างคุ้นชื่อมากเลยนะแต่ไม่เคยดูมีซีซั่น3แล้วก็ต้องสนุกแหละหรือว่าเรื่องพอได้เกิดใหม่เป็นองค์ชายระดับที่7ก็เพื่อเรียนเวทให้สนุกชื่อเรื่องสมัยนี้แม่งยาวชิบ